โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม กล่องนี้ที่ใครก็เคยเห็นในห้างสินค้าราคาถูกมาก วันนี้พี่ต้นจะเอามารีวิวเพราะมันคือหนึ่งใน X-Men ทีม X Factor ไปพบกับคลิปของ thetonhero ได้เลยครับ ในช่อง thetonhero กัน ไปเลย สวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิกของ The ต้น Hero Channel ทุกๆคนเลย และแฟนคลับที่น่ารักทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ The ต้น Hero นะครับ พาท่านผู้ชมมาพบกับ X-Men X Factor นะครับ ตัวนี้ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าตัวนี้เป็น Inspire นะครับ คือเป็นกล่องคอลเลกชันที่เป็น X Factor ที่ชื่อว่า Marvel Havok นะก็ Marvel Polaris นะครับ จริงๆ Polaris พี่ต้นก็เคยสงสัยว่า Laura Dern เนี่ยเขาชื่อ Rona Dern นะครับ คือถ้าเป็น Polaris ในเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยเขาเป็นลูกสาวของ Magneto นะ คือลูกสาวจะมี ซิ Quicksilver นะครับ แล้วก็มี Wakanda ใช่ไหมที่เป็นMaximoff แล้วก็ตัว Laura Dern เนาะ แล้วอีกคนนึงก็คือ Havok พี่ต้นจำไม่ได้ว่าคนนี้เป็นพี่หรือเป็นน้องของเขาเรียกว่านะ เป็นพี่หรือเป็นน้องของ Cyclops นะ แต่เขามีพลังเป็น Alpha Level นะครับ เป็นเหมือนหัวหน้าทีมของ X Factor ด้วยนะ เป็นทีมชุดฟ้าท่านผู้ชมนะครับ X Factor ก็จะประกอบไปด้วยพวกที่เป็นStrong Guy Wolfbane นะครับ Multiple Man Polaris เองหรือ Havok หรือหลาย ๆ ตัวที่พี่ต้นไม่ได้กล่าวถึงนะ คราวนี้เองเนี่ยพี่ต้นจะมาดูประวัติตรงนี้นิดนึง อย่างตัวของ Havok นะครับ X-Men Marvel Havok Alex Summer นะครับ สูง 6 ฟุต 1 นิ้ว 6 ฟุตถ้วนนะครับ โอ้โห 1 เมตรนะครับ 1.8 เมตรหรือ 183 เซนหนัก 79 กิโลกรัม เป็น X Factor Uncanny เล่มที่ 54 ปี 16 1969 ห่างจากปีแรกของ X-Men ที่ออกประมาณ 6 ปีนะครับ อันที่ 2 ก็คือ Marvel Polaris นะครับผมสูง 5 ฟุต 7 นิ้ว สูงกว่า Wolverine อีกแล้วนะครับ อยู่ที่ X Factor Uncanny เล่มที่ 49 นะครับ แสดงว่า Polaris มาก่อนนะครับผม ซึ่งโดยประวัติเองเนี่ยเขาเป็นพ่อดีไงพ่อเขาชื่อ Magneto เขามีชื่อประวัติก็คือเป็น Mutant Ability Control เขาสามารถ control เหล็ก หรือสามารถ control สนามแม่เหล็กได้ทุกอย่าง ความสามารถเดียวกับพ่อเขาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาแกะดูกันดีกว่าว่าข้างในมันสวยขนาดไหน ไป เดี๋ยวตามพี่ต้นไปเลยกับ Collection X-Men Marvel Legend 80 Year Celebrate กับ Polaris และ Havok ครับ ไปแกะกันเลยครับ โอ้ my god คือสวยมาก ๆ ต้องยกอย่างนี้เลย สวยจริง ๆ คือไม่ได้สวยที่body หรืออะไรนะ มันสวยที่สีของเสื้อ มันสวยและ texture ที่เจ๋งของผมของ Polaris นะครับ X Factor คือทีมไหน มีหลาย ๆ คนถาม X Factor คือทีมนี้ครับ นี่ X Factor นะครับคือทีมนี้ซึ่งจะประกอบด้วย Strong Guy Polaris นะครับ Wolfbane Multiple 3 คน แล้วก็ Havok นะครับผมซึ่งจริงๆแล้ว X Factor นี่มันมีหลายคนมากนะท่านผู้ชม มีทั้งตัวที่เป็นShatterstar นะครับ Black Wolfbane นะครับมี Banshee มีโอ้โหเยอะเลย แล้วก็มี Bomb Bombshell ก็มีแล้วก็มี Boom แล้วก็มี Cannonball โอ้โหเยอะมากนะครับใน X Factor ซึ่ง คือบอกเลยว่าใครที่เป็นสาวก X Factor นี่ต้องชอบจริงๆ โดยเฉพาะทีมนี้พี่ต้นบอกเลยเป็นทีมเสื้อฟ้านะครับ เสื้อฟ้านะครับผม คราวนี้พี่ต้นจะรีวิวในส่วนของ Havok ให้ท่านผู้ชมดูก่อนหรือ Alex Summer หลายๆคนเนี่ยก็เอาไปทำตัวนี้อย่างชาวไทยนะครับ อย่างผมพี่ต้นขอยกตัวอย่างอย่างคุณป๊อปอายนะครับ พี่ป๊อปอายแล้วกันเนอะเขาก็เอาตัวนี้ไปทำนะครับ ไปทำในส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปทำ figure ที่เป็นตัว Ghost Rider นะครับผมซึ่งแบบสวยมากๆท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ โอเค กลับมาแล้วครับจากการเข้าห้องน้ำเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันนิดนึงเนาะ ก็เมื่อกี้เนี่ยนะครับตรงหัวเนี่ยหมุนได้ 360 องศานะครับผม เนี่ยหัวมันจะชอบเป็นแบบนี้ครับ เวลาเราหมุน 360 ต้องระวังนะท่านผู้ชม หัวมันจะชอบหลุดลงมาแบบเนี้ย เพราะว่าอะไรเดี๋ยวพี่ต้นจะแนะนำตรงนี้ นี่คือเรารีวิวแบบ real ๆเลยนะ เพราะว่า1 ball joint หัวขอข้อมันสั้นเห็นไหมครับ แต่คราวนี้จุดขยับเนี่ยมันต้องใช้จุดขยับค่อนข้างเยอะนะครับ ข้อมันสั้น แล้วก็ตรงนี้เบ้าคอมันจะถี่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย มันแทบจะทำให้คอเนี่ยไม่มีจุดแบบเหมือนคอเรามันต้องยืดขึ้นมานิดนึงนะครับผมมันก็เลยทำให้หมุนแล้วมันจะหลุดออกมาจากเบ้าคอได้นะครับ ส่วนต่อมาแขนนะครับ ยกขึ้นได้ 180 องศาเลย ค่อนข้างสวยเลยจริงๆนะครับ มี biceps ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ข้อต่อตรงนี้นะครับ ข้อศอกเป็น double joint นะครับผม double joint ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจุดขยับนะครับหมุนได้ 360 ขยับขึ้นลงได้ปกติเลยนะครับ ค่อนข้างใช้ได้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ถึงแม้จะมีแบบเสื้อที่แบบช่วงจุดขยับของข้อต่อเสื้อตรงนี้ครับ มันอาจจะเข้าไปกินกับเนื้อนิดนึง แต่คราวนี้มันทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ไม่ได้สั้นเกินไปไม่ได้ยาวเกินไปนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ การหมุนหัวไหล่นะครับ หมุนได้ 360 อย่างชัดเจน สวยงามตามท้องเรื่องของ figure เลยนะครับ คราวนี้ช่วงอกจะเป็นยังไงล่ะ ช่วงอกถ้าก้มล่ะ โอ้โหก้มยากมากนะผู้ชม คราวนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งคือถ้าก้มได้คือต้องถอดกระดุมเสื้อออกตรงนี้นะครับมันต้องถอดกระดุมเสื้อนี้ออกพี่ต้นถอดให้ดูก็ได้อะนะครับพอถอดออกมาแล้วจะเป็นประมาณนี้นี่ครับจะเป็น X Factor แบบนี้นะครับนะถ้าเราถอดมาจะเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งถ้าเราถอดเสร็จปุ๊บเราก็จะก้มได้แบบโอ้โหมหาศาลเห็นไหมพอเราถอดปุ๊บมันก้มได้มหาศาลมากนะผู้ชม นี่คือข้อจำกัดจริงๆนะครับ เพราะนั้นพี่ต้นจะใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับพี่ต้นไม่อยากถอดเพราะว่าพอเวลาเราถอดทีไรครับสิ่งสำคัญเลยคือพวกนี้มาทำให้จุดเนี่ยมันแบบจากที่มันแน่นๆมันจะป้านลงแล้วก็จะแบบทำให้แบบมันเสื้อมันจะแบบไม่ค่อยติดนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าตัวล็อกมันจะไม่ค่อยดีขึ้นนะครับ คราวนี้ตัวเอวนะครับหมุนได้ 360 นะครับ พี่ต้นชอบอย่างหนึ่งเข็มขัดมีความเป็นแบบยุคเก่ายุคคลาสสิกเห็นไหมตัวเข็มขัดนี่นึกว่าเป็นนักร้องนะท่านผู้ชมนะคราวนี้ต่อมานะครับขายกได้ที่90องศาหมุนได้360นะครับจะมีรูปร่างขาคล้ายๆกับไซคลอปแล้วก็จะมีจุดที่คล้ายๆกันคือตรงนี้นะครับที่เป็นตรงนี้นะครับเหมือนกันเลยซึ่งพี่ต้นคิดว่าน่าจะเป็น body หรือ shape เดียวกันของไซคลอปเลยเอามาทำเป็นฮาวอกตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้บอกเลยนะว่า ราคามันไม่น่าดิ่งมาขนาดนี้นะครับแต่ก่อนนะในห้างมันอยู่ที่ 1,795 นะแล้วก็ถ้าลดราคาจริงมันอยู่ประมาณ 1,300 นะแต่พี่ต้นเจอตอนนี้อยู่ที่900กว่าบาทนะครับใครสนใจก็ลองซื้อได้นะครับอย่างเช่นร้านของน้องชัยมงคลเองนะครับก็มีเหมือนกันนะคราวนี้พี่ต้นจะลองใส่ตัวพลังเวทเข้าไป นะจะเป็นประมาณนี้นะครับฮาวอกก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับจริงๆมันมีวิธีใส่แบบนึงคือพี่ต้นแนะนำอย่างนี้เนาะลองดูตามพี่ต้นเนาะไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่าก็คือเราสอดดึงไอ้ตัวนี้ออกมาเห็นไหมครับมันจะมีเบ้าตรงนี้เนาะแล้วเราก็สอดเข้าไปตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะทำได้หรือเปล่าเหมือนตัวอื่นๆนะพี่ต้นเองก็พยายามทำหลายๆตัวเพราะว่าพี่ต้นมีความรู้สึกว่ามันติดอย่างหนึ่งคือถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ย สุดท้ายเลยอะครับพลังเวทมันก็ใส่ไม่ได้นะครับเนี่ยพอมันใส่ไม่ได้ใช่ป่ะเราก็แบบรู้สึกมันเซ็งๆอ่ะเนี่ยครับได้ละเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้พี่ต้นแนะนำนะอันนี้คือคำแนะนำของพี่ต้นคือถอดมือออกมาเลยแล้วก็ใส่เข้าไปในรูสักอันหนึ่งนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับพี่ต้นเองก็ลองทำแบบนี้มาหลายตัวโดยเฉพาะตัวที่พี่ต้นชอบทำบ่อยๆคือตัวคิตตี้นะครับคิตตี้ไพนะครับคิตตี้ไพพี่ต้นก็เริ่มทำมาแล้วก็ตัวอย่าง โลกนะพี่ต้นก็ทำแบบนี้นะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วพี่ต้นก็ยกแขนขึ้นมาอย่างนี้ นะครับมันจะดูแบบมันจะได้ feel มากกว่าพี่ต้นใส่ผิดข้างนี้นะครับมันจะได้ feel มากกว่าท่านผู้ชมแล้วพอมันได้ feel มากกว่าพี่ต้นมีความรู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันจัดท่าแล้วสนุกอะครับมันก็ทำให้เป็นแบบสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าสะสมเพิ่มมากขึ้นนะครับพี่ต้นจัดท่าเสร็จแล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้นี่ครับ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมก็จะได้เป็นแบบโพลาริสในเวอร์ชั่นที่แบบเป็นเวอร์ชั่นแบบหนุ่มรูปหล่อนะครับ วิธีการจัดท่าก็คือเราต้องพยายามใส่ตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้เนาะท่านผู้ชมก็คือถอดแขนมันออกมาแล้วก็พยายามกดเข้าไปนะครับหลายๆคนบอกว่าพี่ต้นครับทำแบบนี้แล้วมันจะมองไม่เห็นหน้า figure นะเราต้องเลือกอะท่านผู้ชมนะครับพอพี่ต้นเลือกก็จะเป็นประมาณนี้พี่ต้นขออนุญาตหยิบถาดให้น้องๆและท่านผู้ชมดูนิดนึงถาดไปไหนแล้วนี่ เอาใกล้ๆอย่างนี้เลยเห็นไหมเนี่ยครับพอพี่ต้นจัดท่าเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะสิ่งสำคัญเลยเห็นไหมแขนมันจะอยู่แบบสวยมากเห็นไหมมันจะอยู่องศาที่ดีเห็นไหมครับดูนะครับเห็นไหมตัวมือจะเข้าไปอยู่ข้างในเราไม่ต้องซีเรียสนะพี่ต้นมีความรู้สึกว่าถ้ามันจัดท่าได้อย่างเงี้ยยังไงก็เล่นสนุกกว่านะครับดีกว่ามันปล่อยให้มันห้อยลงมานะครับอันนี้คือตัว Havok นะครับ Alex Summer นะนี่ส่วนต่อมาท่านผู้ชมอีกตัวหนึ่งที่พี่ต้นชอบด้วย texture เลยคือทรงผม texture ดีมากนะครับตัวนี้คือตัว Polaris นะครับหรือ Rona Derns นะครับเป็นลูกสาวของ Magneto นะครับผมจุดขยับเนี่ยบอกเลยว่าตรงนี้ยากมากที่จะขยับหัวได้360คือแน่นแบบเนื้อแน่นของผมแน่นมากแล้วผมเป็นฝอยๆมันฝอยขัดหม้อเลยนะครับถ้าตรงเนี้ยพี่ต้นถอดให้ดูอย่างนี้ดีกว่า ให้ดูข้างในเห็นไหมครับเขาทำเรซินมาถึงจุดนี้เลยเห็นไหมท่านผู้ชม จริงๆตัวนี้เสียดายมาก ตรงนี้เขาน่าจะไปใส่ insert คือตัวปิดหน้าโมนไว้เพื่อให้ตรงนี้ผิวเรียบ เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันไม่เรียบใช่ป่ะ มันมาชนของเสื้อด้านหลังอ่ะ มันจะทำให้รู้สึกว่าคอมันจะก้มตลอดเวลา แต่ถือว่าดีนะทำออกมาได้ดีเลย เพราะว่าถ้าพูดถึง texture เนี่ยทำเกือบทั้งหัวเลยนะทำออกมาได้สวยมาก แล้วก็ทำหน้าออกมาได้ดีมากนะครับเรื่อง appearance ดีมาก คราวนี้เรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แขนเจ๋มเจ๋มแจ่มแจ่มเจ๋มเจ๋มมากๆเลยเจ๋งจริงๆ คือยกได้เนี่ย180 เลยนะครับ แต่เสียดายไม่มี bicep นะท่านผู้ชมนะข้อต่อเป็น singular joint นะครับ ข้อมือหมุนได้ 360 องศานะครับผม ส่วนสำคัญเลยคือจุดขยับตรงนี้หมุนได้ 360 องศานะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ปกติ ถือว่าทำงานออกมาได้ดีทำออกมาได้ดีเลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม คราวนี้ตรงช่วงเอวนะครับ body ช่วง hip ช่วงตูดไม่มีนะ เพราะว่าตรงนี้หมุนไม่ได้นะครับ แต่คราวนี้ยกขาได้ ประมาณนี้เห็นไหมถ้าเรามองอย่างนี้เป็นมุมป้านนะครับ ตรงนี้หมุนได้ 360 องศาหูแต่แน่นมากท่านผู้ชมแน่นมาก แน่นมากครับ ทั้งสองข้างแน่นเหมือนกันเลยนะครับผม ถือว่าทำออกมาได้ดี คราวนี้จุดขยับจุดหนึ่งที่เราจะมองว่า figure body ผู้หญิงทำดีไม่ดีต้องดูตรงนี้ครับ ยืน ถ้ายืนแล้ว stable ยืนแล้ว balancing ดี ทุกอย่างแจ่มไปหมดท่านผู้ชม แต่ถ้ายืนแล้วออกมา ต้องขอใช้คำพูดว่ายืนแล้วล้ม ออกแนวกากๆนิดๆ ต้องขออภัยนะครับว่ามันออกมาถือว่าไม่ได้แจ่มมากนะครับ figure ทุกตัวมันจะมีคุณสมบัติที่ดีของมันเนาะแต่พี่ต้นบอกเลยถ้าดีจริง ๆ คือมันต้องยืนแล้วไม่ล้มนะครับ หลายๆตัวชอบยืนแล้วล้มนะครับผมโอเค คราวนี้พี่ต้นใส่หัวกลับไปเหมือนเดิมก่อน เนี่ยครับเวลาใส่หัวก็จะใส่ยากนิดนึงนะครับโอเค คราวนี้พี่ต้นจะใส่พลังเวท เทคนิคการใส่พลังเวทนะครับ หรือพลังที่เป็นแบบ mechanism ตัวนี้คือเป็นเหมือนคุณพ่อเขาหรือป๊าป๊าเขาก็คือเขาจะสามารถที่จะเล่นกับตัวสนามแม่เหล็กได้นะครับ เราจะเห็นรูพวกนี้ใช่ไหมครับ เราเน้นพี่ต้นแนะนำนะ ให้เอาพวกเนี้ยใส่เข้าไปในรูต่างๆ ตามนี้นี่พี่ต้นจะใส่ให้ดูเนาะเนี่ยเวลาพี่ต้นใส่พี่ต้นก็จะใส่แบบเนี้ยพี่ต้นมีความรู้สึกว่าใส่อย่างนี้มันดีกว่าเนี่ยครับ เนี่ยพี่ต้นจะใส่ประมาณนี้ นะเห็นไหมก็ออกมาเป็นประมาณนี้ หรือถ้าเกิดใครอยากทำแบบพี่ต้นทำก็ได้นะ ก็คือเอาไปใส่ในรูของที่เป็นตัวมือนะครับผมก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้เองหลายๆคนบอกว่ามันก็วุ่นวายพี่ต้น เพราะว่าตัวนี้มันแบบว่า มีหลาย ๆ อย่างมันไม่น่าใส่ได้เนาะคราวนี้ก็แนะนำให้ใส่แบบนี้ละกันเนาะง่ายกว่านะครับ คราวนี้พี่ต้นจะลองใส่แบบนี้ให้ดูอีกอันนึงถ้าเป็นตัวผู้หญิงจะได้ไหม อ่ะให้เราเลือกรูตรงนี้นะครับ รูที่ดีสุดของมันเนาะแล้วก็สวมเข้าไป พี่ต้นว่ามันเล็กไปหารูใหญ่ๆก่อนอ่ะเจอแล้วนี่ครับรูใหญ่ๆแบบนี้พอหลังนั้นเราก็ลองสวมดูซิว่ามันจะได้ไหมนะครับ ถ้าได้ก็คือใช้แบบเดิมได้แต่ถ้าไม่ได้ก็คือใช้แบบวิธีที่ต้นบอกเมื่อกี้นะครับ อ่ะได้นะครับท่านผู้ชมนี่อย่างนี้ แล้วเราก็ยกมือขึ้นมาแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้เห็นไหม เนี่ยครับคือถ้าเราหาลูกเล่นของ figure ได้นะครับ เราหาจุดขยับที่เราสามารถเล่นกับมันได้เนี่ยท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลเลยว่า figure ตัวนี้จะพังไม่พังจะหลวมไม่หลวมนะครับ มันอยู่ที่เราต้องการขยับนะครับ โอเค พี่ต้นขอลองใส่อย่างนี้ก่อนเนาะ อ่ะแน่นไหมแน่นแล้วครับ โอเคประมาณนี้นะครับอันต่อมาพี่ต้นจะใส่ข้างนี้เนาะ ลองดูนะครับมันจะได้เหมือนกันไหมเราต้องเลือกรูก่อนเนาะรูที่ใหญ่ๆก็จะมีอยู่ไม่กี่รูนะครับอันนี้จะรูเล็กหน่อยนะครับก็เลือกเข้าไป1รูที่ใหญ่ๆนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม นะพยายามดันให้แน่นๆนะครับแล้วก็พยายามดันในตัวเหลืองๆขึ้นมานะเพราะว่าตัวเหลืองๆเนี่ยมันคือตัวที่ทำให้ตัวพลังเวทเราใส่ไม่ได้นะครับ แบบนี้นะครับเรียบร้อยแล้วเห็นไหมพี่ต้นก็บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะครับใครที่แบบอยากใส่แบบพี่ต้นนี้ก็ลองดูนะครับท่านผู้ชมเราไม่สงวนลิขสิทธิ์กันนะครับเพราะว่ามันเป็นวิธีหนึ่งที่สามารถทำให้เล่นพลังเวทแล้วสนุกนะครับ ฟึบเห็นไหมก็จะได้เป็นแบบนี้นี่ครับ ฟึบคราวนี้พี่ต้นจะลองจัด stable ของมันนิดนึงว่าถ้าเราใส่พลังเวทไปแล้วอ่ะมันจะยืนได้ไหมนะครับเพราะหลายๆครั้งเวลาที่เราเล่นกับตัว figure นะครับถ้ามันมีพวกเนี่ยไอตัวหนักๆอย่างเงี้ยมันจะชอบยืนไม่ได้ใครเป็นเหมือนกันบ้างไหมเวลายืนแล้วมันชอบแอนมันจะชอบล้มใช่ไหมครับอันนี้ยืนได้มาเดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูหนึ่งทีนะครับ นี่ครับมาครับหมุนให้ดูครับ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับมาไม่ได้ได้ไหมพอเราขยับมันก็จะไม่ได้เลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมนี่ครับคราวนี้เดี๋ยวพี่ต้นจะไปสู่กระบวนการของการ wrap up อีกทีนึงคราวนี้จะหมุน2ตัวให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงก่อนนะครับว่า2ตัวเนี้ยถ้าเราซื้อเนี่ยมันได้ความคุ้มค่าแบบไหนแล้วก็ได้สวยขนาดไหนนะครับมันคือทีม X Factor นะอยู่ใน Uncanny X-Force เล่มที่เท่าไหร่เนาะพี่ต้นขออ่านก่อนเล่มที่54นะครับผมนี่เป็นตัวนี้เลยเห็นไหมครับว้าว ให้หมุนให้ดูหนึ่งทีก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ Havok กับ Polaris นะครับผมแจ่มมากพี่ต้นชอบมากนะครับ โอเคคราวนี้เรามาสู่กระบวนการการ ramp up กันดีกว่าครับท่านผู้ชมว่า4 category ที่พี่ต้นจะแนะนำในวันนี้สำหรับ X-Men นะครับ Havok and Polaris มีอะไรบ้าง เราจะเริ่มที่ Texture Detail Articulation by Ergonomic Engineering และก็เรื่อง Function Appearance และจบด้วยความคุ้มค่าเราจะหาสินค้าดีๆแบบนี้ได้ที่ไหน เริ่มกันที่ Texture ก่อนเลย Texture ต้องบอกงี้ว่า Polaris กินขาดจริงๆ ผมที่พี่ต้นอธิบายเมื่อกี้คือผมคือทำมาดีมากท่านผู้ชม shape ผมทำดีมาก ท่านผู้ชมลองคิดดูสิ โมนจะเป็นรูปงี้เนาะหน้าโมนอะถ้าสมมติว่าเราทำผมได้ด้วยรูปแบบนั้นนะท่านผู้ชมลองคิดดู มันจะต้องกัดหน้าเรซินตรงนี้เยอะมาก โทษทีครับมันต้องกัดหน้าเหล็กเยอะมาก แล้วต้องใช้เม็ดมีดนะครับด้วยความเร็ว speed ที่แบบมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่าหนึ่งเลยเขาต้องใช้เม็ดมีดที่เป็นบอลด้วยนะบอลที่เข้าไปตัดนะครับถ้าเป็นเม็ดมีดตัดเฉือนพวก cutting tool ต่างๆ น่าจะลำบากนิดนึงนะครับคราวนี้เองตัวเนี้ย ถ้ามองในมุมของความสวยงามนะพี่ต้นมีความรู้สึกว่าผมเนี่ยเอาไปเลยเต็มๆทั้ง2ตัวผมก็สวยแต่ถ้าพูดถึงเสื้อผ้านะในเรื่องของ texture ของเสื้อผ้า texture เสื้อผ้าของฝั่ง Havok เจ๋งกว่าเยอะมากโดยเฉพาะเสื้อที่เป็นเสื้อกั๊กข้างนอกคือสวยเลยใครที่อยากได้ไปทำแบบเป็นเสื้อกั๊กแบบชุดเท่ๆให้กับ figure พี่ต้นว่าสนใจนะลองไปซื้อ figure แบบนี้มาแล้วก็ลองไปทำได้เลยนะครับนี่คือ texture detail นะครับส่วนต่อมาถ้าเป็นเรื่องของ articulation by ergonomic engineering คือจุดขยับนะครับซ้ายขวาหน้าหลังตาม ergonomic engineering คือมองแล้วเป็น180องศาตัวนี้ที่ดีคือตัว Havok แต่พี่ต้นเองต้องไปซ่อมเพราะจุดขยับแขนน่ะข้อต่อแขนมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะเป็นเดือยตาไก่หรือเราเรียกว่า hook joint มันปิ้นออกมาแล้วพี่ต้นขยับปุ๊บข้างๆแขนมันหลุดออกนะครับพี่ต้นก็เลยแบบไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปซ่อมแขนมาเมื่อกี้นะครับสุดท้ายก็คือสามารถขยับได้ดีนะครับแต่ติดนิดเดียวคือเวลาเราถอดเสื้อออกถึงจะขยับตอนช่วงหน้าอกได้อย่างดีแต่ถ้าเราไม่ถอดเสื้อขึ้นลงอย่างนี้ไม่ได้เลยนะก้มโค้งเงยไม่ได้เลยนะครับนี่คือเรื่องของ articulation นะครับ by ergonomic engineering นะครับสุดท้ายคือฟังก์ชันและการลงสี ไม่คิดเลยว่าตัวนี้ลงสี เสื้อ Havok สวยมากตรงบ่าที่พี่ต้นให้ดูคือสวยมากๆคือพี่ต้นเห็นครั้งแรกพี่ต้นเฮ้ยนี่เสื้อยีนเหรอวะนี่มันเดนิมเหรอเดนิมคือยีนน่ะมันสวยขนาดนี้เลยเหรอและอันนึงที่ชอบเลยคือสีที่ลงของตัวผมของ Polaris คือสีมันเล่น layer คือเขียวเขียวอ่อนเขียวเข้มและป้านลงมาเล่นตามขอบแล้วก็จะมีรอยลายดำนิดๆแบบให้มันรู้สึกว่ามันเป็นผมที่เราเห็นด้วยแรงเงาต่างๆพี่ต้นว่ามันใช้ได้เลยนะการที่เราทำเจอรีวิวแบบนี้มันถือว่ามีความรู้สึกว่ามันสวยและมันฟินมากๆนะครับเพราะฉะนั้นใครเจอแบบนี้พี่ต้นแนะนำเลยว่ารีบซื้อรีบหาเลยมัน cool จริงๆนะครับสุดท้ายเลยเราจะซื้อหาสินค้าดีๆแบบได้ที่ไหนล่ะพี่ต้นบอกตรงนี้เลยอย่างที่พี่ต้นเคยบอกว่าตอนต้นคลิปน้องชัยมงคลขายราคาดีมากประมาณ900กว่าบาท 1,000 กว่าบาทเองหรือใครจะไปซื้อตามห้างตอนนี้ก็มีโปรโมชั่น 15% อยู่นะท่านผู้ชมถึงประมาณวันที่24ตุลาคมที่เซ็นทรัลนะครับแล้วก็ที่พารากอนเองก็รู้สึกจะ 30% อยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ลองไปหาได้เลยนะครับพี่ต้นแนะนำเลยหรือใครจะลองซื้อกับพ่อค้ารายใหญ่อย่างพี่โอเล่ก็ได้นะครับผมขายส่งขายปลีกสินค้าโบหรือพี่เดชนะครับฮอบบี้เกมได้เลยนะครับหรือคุณวินนะครับคุณวินสิทธิวินนะครับคุณธนวินคุณจินก็ลองหาได้เลยนะครับพี่ต้นแนะนำทุกๆคนจริงๆนะครับสุดท้ายเลยอย่าลืมนะครับผมรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง thetonhero ด้วยนะครับวันนี้นะครับยังไงก็จะถึง 100,000 แล้วนะครับจะเป็นแสนที่มีความสุขนะครับแล้วก็จะเป็นแสนที่ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างเต็มที่พี่ต้นรักทุกคนเสมอนะครับผมเหมือนที่ทุกคนให้ความรักกับพี่ต้นเพราะฉะนั้นเองอย่าลืมรักกันแบบนี้ตลอดไปจนถึง1ล้าน Subscribe แล้วกันเราจะเป็นช่องรีวิวของเล่นนะครับที่เราจะเอาของเล่นมา run ในวงการให้มีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะครับ I love you ทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย